ลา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  ลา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  ลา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  ผลิตภัณฑ์ใช้ดีเหลือเกิน ใช้แล้วได้เงินคืนสุดยอดจริงๆลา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  ลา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  ใช้แล้วก็ต้องหลงรัก ใช้กันได้ทุกเดือน ขอบคุณบริษัท กิฟฟอรีนจำกัด ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบน้องออนนี่กันอีกแล้วนะคะ วรรธิดา เพชรชูค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ olive นะคะ olive คือน้ำมันมะกอกนะคะ มันมะกอกนี้ มีโอเมก้า 9 สูงสุดนะคะช่วยบำรุงผมให้ดกดำแล้วก็ผมนุ่มลื่นสวย ค่ะผมแข็งแรงนะคะ ค่ะนี่ค่ะขวดนี่ค่ะคือเนี่ยไอ้ขวดกลางนะคะน้ำสีเหลืองๆนะคะ ค่ะช่วยอะไรได้มากก็มาดูกันนะคะมาจะอ่านให้ดู ค่ะ ก็คือตัวที่3นะคะตัวที่3นะคะเป็น Meriniaian olive virgin นะคะ Age Hair and Body Rich Oil นะคะเป็นน้ำมันบำรุงผมและผิวพรรณ ด้วยส่วนผสมจากน้ำมะกอกออร์แกนิก extra virgin คุณภาพสูงสุดแล้วก็บำรุงเส้นผมให้ชุ่มชื้นเงางาม เส้นต่อเส้นบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะแล้วก็นวลเนียนตลอดวันนะคะ วิธีใช้ก็ทาผมทิ้งไว้ 10-15 นาทีก่อนสระผมนะคะ แล้วก็2หยดน้ำมัน 3-5 หยดทาทั่วเส้นผมหลังการสระผมแล้วก็3ทาทั่วผิวหน้าและผิวกายจะทำให้หน้าของคุณขาวผุดพองนะคะแล้วก็ช่วยให้ ผิว ตึงกระชับ คือน้ำมันมะกอกมีโอเมก้า 9 สูงมากนะคะ จะทำให้ ผิวคุณเต่งตึงนะคะ ผิวจะไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ นี่ค่ะมี นี่เลยค่ะตัวช่วยสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะช่วยเส้นผมและผิวนะคะ ในขวดเดียวกันนะคะ นี่ค่ะน้องออนนี่ก็ฝากตัวนี้นะคะ หรือไปซื้อต่อที่ชื่อคุณพานุวัฒน์เพชรชูหรือบอกว่าเป็นผู้แนะนำนะคะรหัส 27127289 อย่าลืมนะคะ ค่ะไปหาซื้อกันได้นะคะของดีๆ ที่ได้เงินคืนไม่มีอีกแล้วนะคะมีแต่ ยี่ห้อนี้แหละค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ